สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวยุ ช่องยูทูบอีสานโคราชหากินเด้อค่ะ พี่น้อง วันนี้สาวยุมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวเด้อค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง มานาเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง ข้างๆ นาเจ้าของค่ะพี่น้อง มาลุ้นมารับชมกับสาวยุเด้อค่ะ ว่าดอกกระเจียวสิมีบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูกันจ้า นี่นะคะ คือป่าดอกกระเจียวที่สาวยุสิมาหาเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ติดนาไฮ่สาวยุเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาลุ้นนำกันเนาะว่าดอกกระเจียวสิมีให้จับบ่ค่ะพี่น้อง ฝนตกหลายมื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง ทางไปป่าเห็ดก็ไปบ่ได้เด้อค่ะ ฝนตกค่ะ มื้อเช้าก็ตกอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยสิมาเลาะเบิ่งป่าดอกกระเจียวข้างๆ นาเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง ว่าสิมีหน่อ มีดอกกระเจียวบ่ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง เขาก็ได้พ้อดอกกระเจียวเด้อค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเด้อค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง สาวยุเอามีดเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาเสียมมาค่ะ ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย ดอกงามเด้อค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของสาวยุเด้อค่ะ ดอกกระเจียว ปีแรกค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ 14 พฤษภา 66 เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่งเคยได้หาดอกกระเจียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดอกงามเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ดอกงามๆเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง สวยค่ะพี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้เหลือดอกเดียวเนาะ แต่ก็ว่าพอได้เนาะ พี่น้อง มันบานจนเนาะ เหลือดอกเดียวค่ะพี่น้อง แต่ก็พอได้เด้อค่ะ ดอกงามอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สวยๆ ค่ะ นี่หมานดอกกระเจียวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกงามเด้อค่ะพี่น้อง กำลังสวยเลยค่ะพี่น้อง ดอกนี้ มีอยู่สองดอกเด้อค่ะ พี่น้อง งามเด้อค่ะ เด้อ เก็บดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง โอ้ย อย่างสวยเลยพี่น้อง อันนี้ ดอกงามเลยค่ะพี่น้อง กระเจียวเป็นกระเจียวขาวเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ดอกกระเจียวขาวนี่ สาวยุมัก กระเจียวขาวนี่แหละค่ะพี่น้อง กำลังออกเด้อค่ะพี่น้อง กำลังแท่งนอค่ะนี่ ผู้อันบานกับบานแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องดอกสวย วันนี้ค่ะ กำลังบานค่ะพี่น้องงาม อร่อยเด้อค่ะกระเจียวขาวนี่พี่น้อง สองดอกติดกันเลยค่ะ ดอกนี้ทรงเถานี่เอาได้บ่เนาะ ก็เอาได้อยู่เด้อค่ะ อ๋อค่ะพี่น้องดอกนี้ทรงเถา เรื่องกันพอได้บ่ ฝนกระตกมื้อเช้าค่ะพี่น้องพอได้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ดอกงามเนาะ กำลังบานมื้อเช้าว้านี่ค่ะ เนาะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง แดดออกแล้วค่ะ ดอกกำลังพอกินเลยค่ะ กำลังขึ้นอีกแล้วดอก พอได้ดอกว่าดอกนี้เนาะพี่น้อง พอได้ดอกค่ะพี่น้อง ดอกงามเด้อค่ะพี่น้อง กำลังเริ่มออกเด้อค่ะพี่น้องกระเจียวปลาค่ะพี่น้อง งาม หลายดอกเด้อค่ะวันนี้ เจียวขาว พี่น้อง วันนี้ก็หาดอกกระเจียวได้ซ้ำนี้เด้อค่ะก็กำลังออกเด้อค่ะพี่น้องก็ เพิ่งออกค่ะปีแรกของ วันที่14 พฤษภาคม 66เด้อค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวปีแรกค่ะสาวอยู่เพิ่งได้หาเด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี้ละค่ะมื้อนี้ก็ออกบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง พาเพิ่นมาเบิ่งเนาะดอกกระเจียวทางโคราชเด้อค่ะพี่น้องสีขาว กำลังเริ่มออกเด้อค่ะพี่น้อง ปลานี่จะเป็นปลาใหญ่ที่สุดที่ค่ะที่ออกหลายดอกกระเจียวขาวค่ะพี่น้อง สาวอยู่กับมา พอคนแรกเนาะค่ะได้ ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีใจเด้อค่ะพี่น้องดอกกระเจียวกำลังสิเริ่มออก อีกต่อไปก็จะได้เก็บ หลายกว่านี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวอยู่กับพามาเบิ่งดอกกระเจียวทางโคราชเด้อค่ะพี่น้องกำลังออกค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมที่ให้กำลังใจทุกคำติดตามด้วยค่ะพี่น้อง สาวอยู่กะมื้อนี้กะได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ